นักเรียนดูต่อนะครับนะ เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับ place สถานที่ เราเรียนเกี่ยวกับ place สถานที่ ต่อไปนะครับนะ เราจะมาถามว่าสถานที่แต่ละแห่งอยู่ที่ไหน ดูประโยคแรก เปิดไปหน้าต่อไป เปิดไปหน้าต่อไป เอาเร็วๆเข้า นี่ ดูประโยคแรก Where's the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
เอาฟ้าใสแล้วชี้กุหลาบ Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
อ้าว ไอเด็กผู้ชายที่ชี้นิ้วมันตอบว่าอะไรจิ้มตรงประโยค Is opposite
Is opposite
the supermarket.
The supermarket.
มันอยู่ตรงข้าม
มันอยู่ตรงข้าม
กับซูเปอร์มาร์เก็ต
กับซูเปอร์มาร์เก็ต
อ้าวดูโตเราดูตามรูปโรงเรียนกับซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ opposite อยู่ตรงข้ามกันจริงหรือเปล่า
เจ
จริงอ้าวดูรูปเด็กผู้หญิง Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
Is opposite the supermarket.
Is opposite the supermarket.
มันอยู่ตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ต
มันอยู่ตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ต
จิ้มประโยคด้วย จิ้มตรงเด็กผู้หญิงก่อน ประโยคตรงเด็กผู้หญิง Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
Is opposite the supermarket.
Is opposite the supermarket.
มันอยู่ตรงกันข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ต
มันอยู่ตรงกันข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ต
Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
Is opposite the supermarket.
Is opposite the supermarket.
มันอยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ต
มันอยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ต
ตกลงข้อที่หนึ่งมีกี่สถานที่
สอ
สองสถานที่สถานที่แรกคือ
ง
โรงเรียน โรงเรียนสะกดยังไงสะกดเด้ SCHOOL school โรงเรียนเอก SCHOOL school โรงเรียนเอก SCHOOL school โรงเรียนดูซิต่อไปซุปเปอร์มาร์เก็ต SUPERMARKET ซุปเปอร์มาร์เก็ตเอก SUPERMARKET ซุปเปอร์มาร์เก็ตเ SUPERMARKET supermarket นะ ต่อไป ข้อที่ 2 มี 2 สถานที่ สถานที่แรกขีดเส้นใต้ hospital โรงพยาบาลอ้าว HOSPITAL hospital ขีดเส้นใต้ขีดก่อน HOSPITAL hospital นี่ปาวาน HOSPITAL hospital ขีดไปอ้าวพูดพร้อมกัน HOS
SOS
PI
PI
TAL
PL
hospital
Hospital
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
HOS
SOS
PI
PI
TAL
PL
hospital
Hospital
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
HOS
SOS
PI
PI
TAL
PL
hospital
Hospital
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
สถานที่ที่สองในข้อที่สองคือ แบงก์ธนาคารขีดเส้นใต้ แบงก์ธนาคารขีดเส้นใต้แบงก์ธนาคารขีดเส้นใต้แบงก์ธนาคารเอาไป BANK
BANK
แบงก์
แบงค์
ธนาคาร
ธนาคาร
BANK
BANK
แบงก์
แบงค์
ธนาคาร
ธนาคาร
BANK
BANK
แบงก์
แบงค์
ธนาคาร
ธนาคาร
ข้อที่หนึ่งวงกลมคำว่า opposite ตรงกันข้าม O P P O S I T
O
opposite ตรงกันข้าม O P P O S I T opposite ตรงกันข้าม O P P O S I T opposite ตรงกันข้าม เลอเลอวงซิ O P P O S I T opposite ตรงกันข้าม อ้าว อ่านตาม O P P O
O W O
S I T
S I T
opposite
Opposite
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
O P P O
O W O
S I T
S I T
opposite
Opposite
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
O P P O
O W O
S I T
S I T
opposite
Opposite
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
ต่อไปข้อที่สองวงกลมคำว่า next to ถัดไป N E X T T O next to ถัดไป N E X T T O next to ถัดไป N E X T T O next to ถัดไปเอาไป N E X T
N E X
T O
T O
next to
N O
ถัดไป
ถัดไป
N E X T
N E X T
T O
T O
next to ถัดไป
Next to ถัดไป
Next
Next
To
To
next to ถัดไป
Next to ถัดไป
อ้าว ต่อไปข้อที่สองดูภาพเด็กผู้หญิงจิ้มประโยค Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ต่อไปดูธนาคาร is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
คำว่าที่ไหนภาษาอังกฤษสะกดว่าอะไรใครรู้
Where?
Where สะกดเส W เดี๋ยวหลังมือเดี๋ยวหลังมือ W H E R E where ตีกรอบ W H E R E where ตีกรอบสี่เหลี่ยม W H E R E where ตีกรอบสี่เหลี่ยม อ้าวปาวานตีกรอบ W H E R E where ตีกรอบ ตีกรอบสี่เหลี่ยม W H E R E where เอาไป เดี๋ยวสองคนนี้เดี๋ยวจับแต่งงานกันเลย จับไม้จับมือกันได้ยังไง อ้าวเอาเร็ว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 แน่ฟังสิอ้าวไป W H E R E
W H E R E.
Where ที่ไหน
Where ที่ไหน
W H E R E
W H E R E.
Where ที่ไหน
Where ที่ไหน
W H E R E
W H E R E.
Where ที่ไหน
Where ที่ไหน
นักเลงเห็นหรือยังว่าภาษาอังกฤษถ้าเกิดมาได้คำศัพท์ มันแปลปูดปาดปูดปาดมันง่าย มันเป็นภาษาที่ง่ายที่สุดในโลกเข้าใจไหมครับนะ
ภาษาง่ายกว่า
ง่ายกว่าภาษาไทยเอกจะบอกให้เข้าใจหรือเปล่า เอออ้าวอ่านพร้อมกันนะครับนะ Where's the hospital?
Where the hospital?
เอาข้อที่สองจิ้มภาพเด็กผู้หญิงก่อนข้อที่สอง Where's the hospital?
Where the hospital?
อย่ามองหน้าครูสิปาวานมองที่ชี้สิลูก Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
เอาจิ้มประโยคเด็กผู้ชาย Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
มันอยู่ถัดไป จากธนาคาร
วิทย์ทำบ้าอะไรดูตาม Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอย่ามองหน้าครูมองชี้นี่ไอ้เจ้าพี่ครูปอม มันอยู่ประโยคที่สองแล้วยังจิ้มประโยคแรกเองเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจิ้มประโยคที่สองสิเอ้ยฟ้าใสก็มืออีกคนหนึ่งละ Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดจากธนาคาร
มันอยู่ถัดจากธนาคาร
เอาใหม่ Where's เอาใหม่ Where's the hospital?
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
อ้าว Is next to the bank.
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร
ต่อไปนะครับนะข้อที่สองมีกี่สถานที่สองสถานที่ สถานที่แรก hospital สะกด
HOSPITAL Hospital โรงพยาบาล
จิ้มด้วย hospital ไป
HOSPIT.
เวลาอ่านดูตามสิไปมองเพจอะไรไปมองกระดานทำไม
กันเราไม่มี
เดี๋ยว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 สะกด hospital โรงพยาบาลจัดนะ
HOSPITAL Hospital โรงพยาบาล
อีก
HOSPITAL Hospital โรงพยาบาล
อีก
HOSPITAL Hospital โรงพยาบาล
ต่อไปแบงค์ธนาคารสะกดจิ้ม
BANK แบงค์ธนาคาร
อีก
BANK ธนาคาร
อีก
BANK ธนาคาร
อ้าวทีนี้ดูตั้งแต่ประโยคแรก ดูตั้งแต่ประโยคแรก Where the school?
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
Is opposite
Is opposite
to the supermarket.
To the supermarket.
มันอยู่ตรงกันข้าม
มันอยู่ตรงกันข้าม
กับซูเปอร์มาร์เก็ต
กับซูเปอร์มาร์เก็ต
Where's the hospital?
Where
ไอ้เจ้าครูปองประโยคที่สามแล้ว โอ้ยตาย เขียนเขียนไปเลยเบอร์1 2 3 4 4ประโยค เขียนไปเลย1 2 3 4 4ประโยค ไอ้เจ้าครูปองเขียนสิโอ้ยเขียนสี่1 2 3 4
แบบเนี้ย
ของพ่ออยู่ที่บ้านนู่น
แบบเนี้ย
อันนี้นะจ๊ะหนึ่งสองสามสี่แค่เนี้ย
บอก
กูปอต้องเขียนเหรอ
บอกไม่มีสติ
เขียนยัง
วิญญาณลอยไปแล้ว
ยังไม่เขียนเลย
เลอะ
หนึ่งสองสามสี่เขียนยัง
เหนียว
อะไร นี่มั่วหนึ่งสองสามสี่
มันไม่เขียน
ม่อนเขียนยัง อ้าวประโยคที่หนึ่งอ่าน Where the school
Where the school
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
ประโยคที่สอง is opposite
Is opposite
the supermarket
the supermarket.
มันอยู่ตรงข้าม
มันอยู่ตรงข้าม
supermarket
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ประโยคที่สาม Where the hospital
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ประโยคที่สี่ is next to
Is next to
the bank
the bank.
มันอยู่ถัดจาก
มันอยู่ถัดจาก
ธนาคาร
ธนาคาร
ประโยคที่หนึ่ง Where the school
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
ประโยคที่สอง is opposite
Is opposite
the supermarket
the supermarket.
มันอยู่ตรงข้าม
มันอยู่ตรงข้าม
supermarket
ซูเปอร์มาร์เก็ต
อย่ามองหน้าครูมองกระดาษประโยคที่สาม Where the hospital
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ประโยคที่สี่ is next to the bank
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดจากธนาคาร
มันอยู่ถัดจากธนาคาร
เอาใหม่ประโยคที่หนึ่ง Where the school
Where the school?
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
โรงเรียนอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล่นนะเดี๋ยวเจอนะประโยคที่สอง is opposite
Is opposite
the supermarket
the supermarket.
มันอยู่ตรงข้าม
มันอยู่ตรงข้าม
supermarket
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ประโยคที่สาม Where the hospital
Where the hospital?
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ประโยคที่สี่ is next to the bank
Is next to the bank.
มันอยู่ถัดจาก
มันอยู่ถัดจาก
ธนาคาร
ธนาคาร
ต่อไปต่อไปกระดิกลิกไปดูหน้าต่อไป สถานที่คืออะไร สะกดครับขีดเส้นใต้คำว่า where ติครับขีดเส้นใต้คำว่า where ที่ไหน ขีดเส้นใต้คำว่า where ที่ไหน อ้าวเตรียมสะกด where ที่ไหน W H E R E where ที่ไหนสะกด
W
W H
E R E where ที่ไหน
อีก
W H E R E where ที่ไหน
อีก
W H E R
อย่าเล่นนะเล่นนะ ต่อไปขีดเส้นใต้ hotel โรงแรม ขีดเส้นใต้ hotel โรงแรม
Hotel
ขีดเส้นใต้ hotel โรงแรมเอาไป สักที
ครูลงมาครูลงมา
ไม่ เอาเร็วๆเข้า
Hotel โรงแรมที่
ใครไม่ทันเรียกครูสิ เดี๋ยวที่หลังจะหากระดิ่งแบบคุณพิมพ์ริพายนะ ใครไม่ทันให้กดติ้ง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 
ดับดับ ครับ
อยู่ไหนอีกอะเนี่ย เสร็จยังหมิงคางเร็วๆ
หัวข้างหัวข้าง
วิ่งข้างโหข้างโหข้าง
อ้าวสะกด hotel โรงแรมเอาไป H O
H O
สะกดเองสิ
H O T E L Hotel โรงเรียน
อีก
H O T E L Hotel โรงเรียน
อีก
H O T E L Hotel โรงแรม
เดี๋ยวนะไอ้พวกไม่สะกดนะปากมันจะเน่านะ มันจะอ่านอังกฤษไม่ออกนะอับอายไข่ขี้หน้าเขาตายเลยเอาอ่านเป็นประโยค Where's the hotel?
Where's the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
Where's the hotel?
Where's the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวนะไอ้พวกพูดนอกเรื่องระวังนะ Where's the hotel?
Where's the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
ต่อไปด้านหลังขีดเส้นใต้หลัง behind B E H I N D behind ขีด B E H I N D behind ขีด B E H I N D behind ขีด เอาสะกด behind
ไม่รู้แล้ว
B
B H I N
behind ข้างหลังอีก
B H I N D behind ข้างหลัง
อีก
B H I N D
อี
ต่อไปขีดเส้นใต้ post office ที่ทำการไปรษณีย์ขีดเส้นใต้ post office ที่ทำการไปรษณีย์ขีดเส้นใต้ post office ขีดซิเลิก
ลบ
ขีดเส้นใต้ post office ที่ทำการไปรษณีย์ อ้าวสะกดไป
POST F
สะกดดีๆเอาใหม่
POSTOFFICE Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
เอก
POSTOFFICE S I C
Post Office ที่ทำการไปรษณีย์
อีก
POSTOFFICE
ม่อนไม่มีปากแล้วไง อ้าว อ่านพร้อมกัน Is behind
Is
the host is behind the post office.
Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
Is behind the post office.
Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
Is behind the post office.
Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
ทีนี้ผู้หญิงถามผู้ชายต่อไป Where the hospital เอาจิ้มซิโอ้ย บอกประโยคผู้หญิงก็จิ้มประโยคผู้หญิงซิ Where's the hospital? เฮ้ยครูอ่านผิดแล้วทำไมอ่านตามทำไมไม่เตือนครู Where's the hotel?
Where the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
Is behind
Is behind
the post office.
The post office.
มันอยู่หลัง
มันอยู่หลัง
ที่ทำการไปรษณีย์
ที่ทำการไปรษณีย์
Where's the hotel?
Where the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
Is behind
Is behind
the post office.
The post office.
มันอยู่หลัง
มันอยู่หลัง
ที่ทำการไปรษณีย์
ที่ทำการไปรษณีย์
Where's the hotel?
Where the hotel?
จิ้มสิวะ โอ้ย Where's the hotel?
Where the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
Is behind
Is behind
the post office.
The post office.
มันอยู่หลัง
มันอยู่หลัง
ที่ทำการไปรษณีย์
ที่ทำการไปรษณีย์
ต่อไปข้อที่ 4 ขีดเส้นใต้คำว่า where ข้อที่ 4 ขีดเส้นใต้คำว่า where ข้อที่ 4 ขีดเส้นใต้คำว่า where ขีดเส้นใต้คำว่า where สะกด
W H E R E where
เอก
W H E R E where ที่ไหน
เอก
W H E R E ที่ไหน
เดี๋ยวไอ้พวกบอจะห่วงเล่นนะระวังตัวนะจะให้ไปเรียนในส้วมนะ ต่อไปขีดเส้นใต้คาเฟ่ C A F E คาเฟ่ขีดคาเฟ่ขีดคาเฟ่เอาสะกดคาเฟ่ไป
C A F E
อีก
C A F E คาเฟ่
อีก
C A F E คาเฟ่
เอาไป Where's the cafe?
Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Where's the cafe?
Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Where's the cafe?
Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
ต่อไปขีดเส้นใต้ in front of แปลว่าข้างหน้า ขีดเส้นใต้ in front of ข้างหน้า ขีดเส้นใต้ in front of ข้างหน้า
พูด
ขีดเส้นใต้ in front of ข้างหน้า in ด้วย
อีจะหายไปจากโลกนี้ไป
โอ้ ย
อ้าวสะกด in front of ข้างหน้าเร็ว I N F R ไป I N in
I N in
F R O N T front
F R O N T front
O F off
O F off
in front of
in front of
ข้างหน้า
ข้างหน้า
I N in
I N in
F R O N T front
F R O N T front
O F off
O F off
in front of
in front of
ข้างหน้า
ข้างหน้า
I N in
I N in
F R O N T front
F R O N T front
O F off
O F off
in front of
in front of
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ต่อไปขีดเส้นใต้ park สวนสาธารณะ ขีดเส้นใต้ park สวนสาธารณะ ขีดเส้นใต้ park สวนสาธารณะเจ้าม่อนขีดยางพยางค์สะกดด้วยอ้าวสะกด park สวนสาธารณะนี่อะไรกันอ้าวสะกด park สวนสาธารณะไป
P A R K park สวนสาธารณะ
อีก
P A R K park สวนสาธารณะ
อีก
P A R K park สวนสาธารณะ
ไป is in front of the park
Is in front of the park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
Is in front of the park.
In front of the park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้า สวนสาธารณะ
Is in front of the park.
In front of the park.
Is in front of the park.
Is in front of the park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
เอาอ่านคำถาม Where's the cafe?
Where the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Is in front of the park.
Is in front of the park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
Where's the cafe? จิม
Where the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Is in front of the park.
Is in front of the park.
The park.
The park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
Where's the cafe?
Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Is in front of the park.
Is in front of the park.
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่ข้างหน้าสวนสาธารณะ
เอาเขียน 4 ประโยคเหมือนเดิม 1 2 3 4 แล้ว
เขียนมาแล้วครู
เออ
ครูกี่โมงแล้ว จะรีบกลับบ้านไปถึง
จะรีบไปไหน
6 โมงแล้วครู
เออน่ะ เรียนไปเถอะชอบสอน
อ้าวครู
ผมยังชอบสอนคุณก็ต้องชอบเรียนด้วย
ครูก็ไปเรียนภาษาจีน
เรียนทำไมแมนดาริน
หนูไม่ได้ทำ
อ้าว เดี๋ยวก่อน
จะรู้ว่า
เอาอ่านพร้อมกันหนึ่ง Where's the hotel?
Where's the hotel?
ก็อ่านหนึ่งก่อน Where's the hotel?
Where's the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
Is behind the post office.
Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
ประโยคที่สาม Where's the cafe?
Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
Is in front of the park.
Is in front of the park.
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
อ่านประโยคที่หนึ่ง Where's the hotel?
Where's the hotel?
โรงแรมอยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
สอง Is behind the post office.
Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
สาม Where's the cafe?
สาม Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
สี่ Is in front of the park.
สี่ In front of the park.
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
หนึ่ง Where's the hotel?
หนึ่ง Where's the hotel?
โรงแร อยู่ที่ไหน
โรงแรมอยู่ที่ไหน
2 Is behind the post office.
2 Is behind the post office.
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
มันอยู่หลังที่ทำการไปรษณีย์
3 Where's the cafe?
3 Where's the cafe?
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
คาเฟ่อยู่ที่ไหน
4 Is in front of the park.
4 Is in front of the park.
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
มันอยู่หน้าสวนสาธารณะ
อันนี้คือเรื่องการใช้ where ที่ไหนนะครับ ในการถามสถานที่หรือ places ต่างๆ